ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາ ເຮັດແນວໃດເກາະ ເຮັດຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດເກາະ? ເອເກີຍ ເຮັດກາຫົວໃຈ.
ສະບາຍດີ
ທັກທາຍສະບາຍດີປ້າລຸງ ເລັວໆ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ມີຂະໜົມພ້ອມ
ແມ່ເຖົ້າມາຮັບເພິ່ນມື້ນີ້.
ມັນຊິແພງ.
ໂອ້ຍ ແຊບບໍ່? ອຸ້ຍ ສົ້ມ.
ເຂົາເຮັດແບບນີ້.
ປ່ຽວ.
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 ປ່ຽວບໍ່? ປ່ຽວແຮງບໍ່ລູກ? ບໍ່ແມ່ນບໍ່ສົ້ມລູກ?
ປ່ຽວ.
ບໍ່ແມ່ນ ປ່ຽວ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເອົາຕາມທີ່ເທີສະບາຍໃຈ.
ກິນບໍ່?
ແມ່ເຖົ້າວ່າສົ້ມ ບໍ່ແມ່ນສົ້ມ ປ່ຽວ. ເຂົາເອົາມຸກໃຫ້ເດ້ລູກ.
ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ໄດ້ທີ່ເທົ່າໃດເກາະມື້ນີ້ນະ?
ທີສາມ.
ໄດ້ທີສາມ. ໂອ້ ມັນຄືມາເກັ່ງແທ້ຫວາ.
ຢູ່ໃນຫ້ອງມີຈັກຄົນ?
ຫຼາຍຄົນ.
ຫຼາຍຄົນ.
ຫຼາຍຄົນ ໂຊຮານິວ.
ອ່ະ ລອງເບິ່ງສູດແມ່ສອງໃຫ້ຟັງດູລູກ ໃຫ້ປ້າລຸງຟັງດູລູກ. ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ໄປບຸນນຳຂ້ອຍບໍ່? ບຸນນາຊາຍໃດ໋.
ບໍ່ໄປ.
ດີ ຂີ່ສະໄລເດີໃດ໋.
ເກັ່ງຈ້າ.
ໄປບໍ່?
ເອົາ ເວົ້າດີໆ ເວົ້າດີໆ ຄັນຢາກໄປ.
ສອງ
212 ຫັ້ນລູກ.
212 234 336 248 250 26 12 27 14 28 16 29 18 30 22.
ເຮົາໄມ່ສາມ.
ຮະ?
313.
ຂ້ອຍວ່າແລ້ວ.
ເຈົ້າເລົ່າແມ່ສອງແຕ່ກີ້ນີ້ ເລົ່າແມ່ສອງ ເລົ່າແມ່ສາມ ບາດນີ້ 313 326 ເດ້ລູກ.
326.
33.
3
339.
339 34 12 35 18 56 18 31 21 34 24 39 37 30 30.
ບໍ່ ເລົ່າໝາກສາມກໍໄດ້ ເລົ່າໝາກສີ່ລູກ ເລົ່າໝາກສີ່.
414 428 43 42 41 16.
45 ເດ້. ເອົາ ເວົ້າດີໆລູກ. 45 ເທົ່າໃດ?
45 20.
46.
46 24.
47.
47 28.
48.
48 49.
49.
49.
36.
ມາສຸກ.
40 ເປັນ
40 40.
ໝາກຫ້າບາດນີ້ 515.
ພໍແລ້ວມັນເບິດ.
ພໍແລ້ວ <laughs> ພໍແລ້ວມັນເໝີຍ. ໃຫ້ເລົ່າບາງສູດ ພໍແລ້ວມັນເໝີຍ. ຖ້າຕັ້ງໃຈເລົ່າເນາະ ຊິເລົ່າແຕ່ຄາບາງສູດ ແມ່ສອງ ແມ່ສາມ ແມ່ສີ່ ແມ່ຫ້າ ແມ່ຫົກ ເລົ່າຮອດອັນແມ່ຫົກໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແຕ່ວ່າ
ແມ່ຫົກວະ?
ເອົາ 6 1 6 6 2 12 ອັນນີ້ເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ເອົາລອງເວົ້າເບິ່ງ.
ເວ່າບໍ່ເປັນ ຂ້ອຍເມື່ອຍ.
ອ້າວ ຂ້ອຍເມື່ອຍວ່າ 6 1 6 6 2 ເປັນເທົ່າໃດເນາະ?
ຂ້ອຍເມື່ອຍ.
ເຈົ້າເມື່ອຍ. ໂອ້ ຢ່າຊະ ຄັນເມື່ອຍລະຢ່າຊະ.
ผมว่า ผมมีเว้าก็ไม่ต้องไป
เออไปขี่หมักไซเดอร์เด้ดิ่งดึงเด้งดึงเด้งดึง
แล้วคนมีแล้วคนหลับคนเจ็บ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ แม่นบอก
ค่อยเมื่อยอยู่โรงเรียน
ลูกเมื่อยอยู่โรงเรียนเป็นหยังจังเมื่อย
ไม่แหละ
อาชาวครูสอนหยังแหน่มื้อนี้อ่ะ
กอไก่ขอไข่ขอขวดยอยอจอจอพอซื้อซอสังยอนุงโดเด็กโตตา
อีเลย
ทอทงทอทุ่งลูกต้องหาผ้าเช็ดชูเช็ด ใส่ผ้าเช็ดชูเด้
มันโบเห็นเลย
บ่เห็นเลยข้าไปใส่สิบ่เห็น
มันเบิดแล้ว เบิดแล้ว
มันเบิด
มันเบิด เอาดูดกินดูดกินมันนั่นเมื่อหอเทือนเราจังเสร็จลูก ขอโทษโลดดูเฮ็ดเพจโลดเปื้อนโลดเอ้ยข่อยขอโทษเด้อ ขอโทษขอดู <laughs> โลดเอ้ยข่อยขอโทษเด้อลูกว่ามึงจะเฮ็ดโลดเปื้อนเฮ็ดขนมเฮียใส่โลด
มันเศร้าแล้ว
มันเศร้าแล้วเป็นจังไดมันจังเศร้าเอ้า
เศร้าแล้วมันก็ดี
มันก็แห้งอยู่
มันก็แห้งอยู่
มันแห้งแต่มันเหนียว
อ๋อ มันแห้งแต่มันเหนียวเด้ลูก มันแห้งแต่มันเหนียว
มันเหนียว
เหนียว
มันเหนียว
เหนียว
มันเหนียว
เหนียวนะ
มันเหนียวมันดิ ยังบ่ได้เหนียวมันออกได้อยู่
ออกได้บ่
แม่
โอเคถ้าข่อยเมื่อหอดข่อยจังบายเบิ่งคันมันเหนียวเด้ แม่เฒ่าลงโทษบ่ แม่เฒ่าลงโทษบ่คันมันเหนียวนี่ หักเงินค่าขนมบ่
มันเศร้าแล้ว
มันเศร้าแล้ว แม่นบ่เศร้าแล้วบ่แม่ว่าซื้อยาก่อนไปซื้อยาก่อนพี่น้อง
เศร้าแล้วก็เบิด
เอามุกโต๊ด
เอ็ดคือมึงมีอะไรโต๊ด
โต๊ด
เอาไผโต๊ดแม่เฒ่าให้เงิน
ไอ้มุก
ลูกโต๊ดบ่เงิน
โต๊ดเลยได้กระแลม
บ่เงิน
เอ๊ะ
ไผโต๊ดสี่มื้อคืน
ไอ้มุก
บอเพื่อจะได้เงินและซีมือขึ้น
เอา ไผอยากได้เงินเดี๋ยวสี่มื้อคืนไผโต๊ด
ไอ้มุกไอ้มุก
เอ้ยมุกโต๊ด แต่สี่มือลูกอยากได้เงินล้านเงิน ลูกนี่ก็อยากได้เงินลูกนี่
บ่ได้
ละลาตาหน้านี่ได้เงิน โอ้ หัวแหลมขนาด ไป
ปีบปีบปีบ
ว่าวน้ำข้นหัวแหลมนี่เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
กำลังพากันไป นาซายมาเอาเด็กๆอาบน้ำหรือยัง
อาบแล้ว
อาบแล้ว
มีบุญเด้มีบุญอยู่ในขาง บ้านของมุกเนาะ
เจอดิอาบละ
ได้อาบแล้วได้อาบก่อนเจ้าอีก
แม่ก็อาบแล้วว่านี่
ไอ้ไผ่
ยัง <laughs> ก็นอนอยู่ในอาบแล้ว นักเรียนเก่งนี่อาบแล้ววะลูก
อาบแล้ว
อาบทุกมื้อก่อนเลย
อาบเบิด
อาบเบิดเลย
อาบเบิด เสียงว่าบอยยังอีก ของเพลง
โอเค
ซิกมาบอยซิกมาบอย
เฮ็ดหยังล่ะ
เอาเป
โอ้สิเว้าเรื่องนั้นชูฟังพี่น้อง เมื่อวานนี่เนาะตอนอยู่หนองคาย เกือบมาป้าพอปัน
เป็น
เอาพากันลงกินเขาเนาะหลังจากมาแต่วัดเดี๋ยวก็พากันลงกินข้าว พากันลงกินข้าวแล้วล้างมือล้างหยังแล้วพอปันเขาล้างมือน้ำล้างหมูเนาะ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วแม่ขึ้นแม่ขึ้นแม่อาร์ตแม่ยาขึ้นก็ไม่เท่าขึ้นก็อาร์ต คือว่า ขึ้นมาหมดทุกคนแล้ว แต่สุดท้ายมาพอปันยังล้างมืออยู่ทางโซนทางนั้น พอปันแล้วน้ำกลนรถหมู่บ้านเนี่ยโอ้ย โอ้ยเจ็บท้องเจ็บใส่ อัน เจ้าของร้านเขาก็กวักซอยได้หมู่บ้านนี่ รอด้วยรอด้วยเขาจะว่านะภาษาเขาคนบ้านเขาก็ทากันแน่ทากันแน่แหละ เขาก็กวักซอยแหล้วพอปั่นแล่น้ำกดรถท่านคอรถกรอกกรอกกรอกฮะ ไม่ขับไปเลยว่ะ อ้าวแม่แล้ววะตังแม่ อ้ายเจ้าเด้อ้ายเจ้าเด้ แต่แม่เพิ่นว่า เว่าเรื่องอาบน้ำมันเว่าคนละจังหวะ ว้ายพอปันปกแลอยู่อยู่ใกล้ตือแล้วปันนี่เพิ่นพูดเลย <laughs> แม่ว่าตังแม่
เราก็บ่โทรเนาะ
โทรหยังโทรศัพท์ก็อยู่นำแม่ดิเออมีแต่ว่าคัน โทรศัพท์ก็อยู่ในกระเป๋าแม่พี่เบิร์ดเด้อโอ้ย ขึ้นรถแล้ว
สุดท้ายเป็นอะไร
สุดท้ายมากอ่ะได้ถอยรถมาเอาพอปันคือเก่า
เอาแล้วคือหัว
เอาหู้ละบ่นั่งทางหลังกับสามคนมียามีแม่เฒ่าแล้วก็พ่อเจ้า
เออ
แม่ก็เออแม่ก็นั่งข้างหน้า
และแล้วมีเห็นอีพวก
โอ้ยพ่อเจ้า ยังล้างมือ พอปันไปล้างมือทางเบื้องนั่นดิคิดว่าขึ้นรถเบิดโอ้
เกือบทิมกันเลยเนี่ย
โอ้ยเกือบทิ่มพ่อใหญ่ปั่นรัตนาเลยพ่อเฒ่าซื้อได้ก็
บ่เฒ่าซิหยัง
ฮะ ฮะ
บ่อยากเว้า
โอ้ยอย่าเละคนบ่จัก
ไม่เท่านั่นเลยสินะ ไม่เท่านะ
คนบ่จัก
เท่าเพราะนี่
ฮะ ฮะว่าจะได้ก็
เท่าเพราะอันนี้นี่นะ
บ่เว้าดอกเห็นกล้องบ่ค่อยเว้าปานใด
แม่เพื่อนนี่
เรียนเมไผ่
อีโบเออีโบเบอร์
อีโพจินและหนา
พอจินตนาเนี่ยวังไฟขึ้นอีกแล้วฮะ
บาท
6 โมงเลยเขาจะสิหยุดเดี๋ยวเขาจูดบั้งไฟได้ค่ะ อยู่ในขางเฮือนหนองมุกอะไรเขาจูดบั้งไฟเพราะว่า
อยู่บ่
ดูดิ
ขางเฮือนหนองมุก เป็นวัดเด้ อยู่ไกลวัดเฮือนนางใหญ่ก็ไกลวัดเฮือนหนองมุกก็ไกลวัดเฮือนนางน้อยคนขี้คานนี่แหละ <laughs> ไกลวัด
เอาสิมาขี่คานวันใด
เอ้ยเนาะ
ข้อยอาบน้ำมา
มีคำสุภาษิตคำหนึ่งเขาจะว่านี่พี่น้อง
คำอ๋อ
ฟังเด้อฟังเบิ่งทุกคนเด้อ รัตนาก็ฟังเด้อลูก
ด้วย
โอ้โดย เขาจะว่า ล้ม ไม่ยัง ล้มแล้วหูลูกเป็นการ
เป็นกัน
ไม่ยังเขายัง
อืม
โอ้ยคืดก่อนพี่น้อง
โอ้
แม่ก็เห็นเขาเจ้าเขียนอยู่นั่นเด้
เออ
ดิเซอร์
อยู่ฝั่งนั่นแหละ แต่ว่าแม่กับอ่านภาษาไทยมันบ่คล่องบ่คล่องบ่คล่องบ่แคล่วแน่เนอนเพราะว่า เฮาบ่ได้เรียนเด้อาศัยแต่ว่าเฮาเห็นในโทรทัศน์ซื่อๆเด้ตัวนี้ล่ะเขาเจ้าสิเขียนอยู่ในป้ายแคมทางว่าหยัง ล้มบ้าง จะได้รู้วิธีลุก ให้เฮาล้ม
โอ้
แล้วเฮาจักสิฮู้วิธีลุก
อันมีหูวิธีลุกเลย
ทุกบ้าง จังได้ฮู้วิธีแก้ไข ไข่บ้าง จังสิได้ฮู้ยามากินนี่เนาะ
เออเจ็บ
เจ็บ
ยาวแท้
<laughs> ยาวบ่ เขาก็เขียนยาวกว่านี้อีกแต่ว่าแม่จื่อบ่ได้เด้
คำสุภาษิตบ่
เนาะ กับบ้านเฮาเขาสิเอิ้นว่าคำสุภาษิตแต่ว่าบ้าน
เออ
ไม่เต่า
เขาเขาจะโดย
อยู่ในวิชาภาษาลาวก็มีเลย
ว่า บ่
มาคอยสีนอน
นอนเห็นยัง
นอนเฮ็ดจังไดลูก
เจ้าสินอนเห็นยัง
เพิ่นเลยอันบทเลิงภูมิปัญญา
กะเว้าไปเว้ามาก็ถูกได้ถ้าเฮาบ่ล้มแล้วเฮาบ่ฮู้วิธีสิลุกเนาะเวลาเฮ็ดหยังคือกัน ถ้าเฮาบ่พลาดเฮาบ่พังเฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวเอง บ่ฮู้ทางสิแก้ไขเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเฮ็ด
บ่เห็นไฟ
แนวใดแนวหนึ่งสำเร็จไปเลยก็สักวันหนึ่ง ถ้าเฮาผิดพลาดมาเฮาบ่ฮู้วิธีแก้เด้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย เจ้าโมมีกระโปรง
มันก็ต้องมีล้ม
เขามีกระเป๋าเงิน
มีลุก
กระเป๋าเงินที่ไม่มีเงิน
เนาะ มีทุกข์มันก็ต้องมีคนหั่ง เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเธอถ้าทุกข์แล้วบ่ทะเยอทะยานบ่
เอาล่ะ
สิว่าจะได บ่ทำมาบ่ไปบ่ทำมาหากินนะพี่น้องมันก็แฮงทุกข์กว่าเก่าเนาะ
แม่จะยิงเกินพอดี
โอ้ยเดี๋ยวของเจ้าจนฮอดแล
ไก่รถคันนี้ก่อนจังสิเว้าต่อ แต่ถ้าคนทุกข์ แล้วฮู้จักทำมาหากินฮู้จักประหยัดอดทนฮู้จักสู้ฮู้จักซน ความทุกข์มันก็สิหนีจากเขาเองเพราะว่าความทุกข์นี่มัน บ่อยากอยู่นำคนดุเนาะ ความทุกข์นี่มันสั่งได้สั่งคนดุได้พี่น้อง
อ้าวไม่มีเลย
ข่อยขี้คร้านบ่
ถ้าคนขี้ข้านนี่ ถ้าคนขี้ข้านนี่มันมักแท้ได้อันความทุกข์นี่เนาะ
ซิมาไป
เบิ่งนางน้อยค่ะจบกับอีแม่ว่าอยากขับรถอีแม่เราว่าเอ้าให้รถตลอดเป็นหยังคือบ่ขับเอง
พุยนอน
บ่กล้าเลยนางน้อยค่ะ
บ่แม่นโยนลูกบังไฟ
คันขับผู้เดียวนางน้อย
บังไฟ
No no
บังไฟ
บ่ค่อยกล้าขับเลย
บังไฟลูก
มา
มีพออีแม่อยู่นำยังกล้าครับ
บ่แม่นจังได
ยุ่นจะบ่นั้นนะ
อีแม่ก็สิมักว่าสินางน้อยว่าให้รถตลอดทำบ่ครับปะน่ะอยากขับรถเป็นปะน่ะอยากไปลินหันลินนี่
นอนไปดับ
เขาเอิ้นคนขี้ข้าน
เอง
ขี้ข้านมองไดขี้ข้านขี้ข้านมองว่าบ่ทะเยอทะยาน
<laughs> มันบ่กล้า
ขี้คร้านมองเมียทำมาหากิน
ก็เลยบ่เป็นเห็นบ่พี่น้อง ทั้งที่ว่าครอบครัวเฮามันมี ป้าไว้เป็นส่วนโตอยู่แล้วรถนี่นะแต่ว่าเราบ่ทะเยอทะยานเราบ่เฮ็ดเราบ่หาเราคนขี้ขลาดเราก็เลยบ่เป็นบุญนี่เด้นี่กลางวัดนี่
เบิ่งรถด้านหลัง นี่รถด้านหลัง นี่รถตั้งแต่หน้าวัดมาจนฮอดหน้าฮ้านเฮาเลย
จนหอนอาหารของมุกเลยพอจะเปลี่ยนตีนรถได้ตีนรถมันอยากกันนะ เอ้ยเอาขี่รถคันหน่อยนี่เนาะเมื่อเนาะลูกเจ้าเนาะ รถคันใหญ่แม่ป้าไว้นะคะเมื่อนี้พากัน
มื้อแลงข้อยเมือนำเอื้อยก็ได้
เมื่อเวิร์ดโลดเจ้า
เอาจะสิมานอนนี่
ไปนอนนี่แหละเพราะว่านักเที่ยวให้เขา